สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยกันนะคะ ในส่วนของสินเชื่อรถค่ะ มีทั้งสินเชื่อรถ ประเภทจำนำทะเบียนรถ โดยกู้ง่ายได้เงินไว และไม่ต้องโอนเล่ม และสินเชื่อรถช่วยได้ช่วยสองต่อ ประเภทโอนเล่มทะเบียนรถ และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกสิกรไทย มีทั้งสินเชื่อรถใหม่ และสินเชื่อรถช่วยได้ มาดูตัวแรกเลยนะคะ สินเชื่อรถช่วยได้ไร้กังวล โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นสินเชื่อประเภทจำนำทะเบียนรถ กู้ง่ายได้เงินไวไม่ต้องโอนเล่ม แถมรับฟรีประกันภัยคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ โดยเป็นสินเชื่อประเภทจำนำทะเบียนรถ ข้อดีก็คือไม่ต้องโอนเล่ม และมีสินเชื่อวงเงินกู้ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป และคุ้มครองสูงสุดถึง สามแสน บาท เป็นระยะเวลานานถึง หนึ่ง ปีค่ะข้อดีของสินเชื่อตัวนี้นะคะ คือได้เงินไวไม่ต้องโอนเล่ม โปะได้ปิดก่อนก็ไม่มีค่าปรับค่ะ แถมคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และให้วงเงินสูงนะคะ พร้อมกับอนุมัติไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือน ส่วนอายุของรถนั้นรับถึงอายุ สิบหก ปีค่ะ และไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยค่ะ ในส่วนของเงื่อนไขของสินเชื่อตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถช่วยได้ประเภทจำนำทะเบียนรถ ระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ได้รับการอนุมัติ เกิดสัญญาและเบิกใช้วงเงินภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสี่ และมียอดขอสินเชื่อ Finance Amount ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป รับฟรีประกันภัยคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ ประเภทประกันอุบัติเหตุ พี เอ ทุนประกัน หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาท มีระยะเวลาคุ้มครอง หนึ่ง ปีของบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน และ สอง สิทธิการได้รับทุนประกันภัยคุ้มครอง เป็นดังนี้ ทุนประกัน หนึ่งแสน บาท วงเงินสินเชื่อระหว่าง หนึ่งแสน บาท ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุนประกัน สองแสน บาท วงเงินสินเชื่อระหว่าง สองแสน ถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทุนประกัน สามแสน วงเงินสินเชื่อระหว่าง สามแสน บาทขึ้นไปค่ะ และข้อ สาม สามารถใช้สิทธิประโยชน์แคมเปญนี้ร่วมกับแคมเปญอื่นได้นะคะ ข้อ สี่ การพิจารณาเครดิต หลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดกำหนด ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตามที่เห็นสมควร โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ถัดมามาดูสินเชื่อรถช่วยได้ช่วยสองต่อนะคะ เป็นสินเชื่อประเภทโอนเล่มทะเบียนรถค่ะ ต่อที่หนึ่งก็คือช็อปฟรี ห้าร้อย บาท และต่อที่สองลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยข้อดีของสินเชื่อประเภทนี้นะคะ ก็คือผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบเจ็ด บาทต่อเดือน วงเงินกู้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาประเมิน และอนุมัติและรับเงินไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อีกทั้งมีระยะเวลาการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ และรับรถอายุสูงสุดที่ สิบหก ปีค่ะ อีกทั้งไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันด้วยนะคะ และจ่ายค่างวดได้หลายช่องทางค่ะ รวมถึงจ่ายและเช็คค่างวดได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน K-Leasing on Mobile เรามาดูเงื่อนไขของสินเชื่อตัวนี้กันนะคะ สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถช่วยได้ประเภทโอนเล่มทะเบียนรถสำหรับรถยนต์ที่เลือกผ่อนชำระทั้งอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่และอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกสี่ ที่ได้รับการอนุมัติ เกิดสัญญาและเบิกใช้วงเงินภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสี่ รับฟรีบัตรกำนัล เทสโก้ โลตัส มูลค่า ห้าร้อย บาท จำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง สัญญา โดยจะจัดส่งบัตรกำนัล เทสโก้ โลตัส ให้กับลูกค้าภายใน สี่สิบห้า วัน หลังเกิดเป็นสัญญาและเบิกใช้วงเงินแล้ว ข้อ สอง รับส่วนลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉพาะเลือกผ่อนชำระแบบอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ และสมัครบริการหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย K Direct Debit ค่ะ ข้อ สาม สิทธิพิเศษนี้ไม่สามารถโอนสิทธิ์ไปให้ผู้อื่น หรือแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นได้ และข้อ สี่ การพิจารณาเครดิต หลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัท ลีสซิ่ง กสิกรไทยจำกัดกำหนด และบริษัทขอสงวนในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตามที่เห็นสมควร โดยมิต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า และถัดมานะคะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกสิกรไทยค่ะ โดยสำหรับสินเชื่อรถนะคะที่เป็นรถใหม่ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และสมัครสินเชื่อรถช่วยได้รับส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษถึง ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เรามาดูเงื่อนไขกันนะคะ ข้อ หนึ่ง สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ ได้รับอนุมัติและเกิดเป็นสัญญาเช่าซื้อ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกห้า เฉพาะลูกค้าที่เลือกใช้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ สำหรับผู้มีบัญชีเงินเดือน ผ่านธนาคารกสิกรไทยหรือ K-Payroll ตามอัตราดอกเบี้ยที่กำหนด โดยมีอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ต่อปี เฉพาะรุ่นรถยนต์ที่ร่วมรายการ จะรับฟรี Gift Voucher หรือของกำนัลมูลค่าเทียบเท่า หนึ่งพัน บาท และไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ข้อ สอง สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อรถช่วยได้ ประเภทโอนเล่มทะเบียนรถสำหรับรถยนต์ และประเภทจำนำทะเบียนรถที่เลือกผ่อนชำระทั้งอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ และอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ ได้รับการอนุมัติ เกิดสัญญาและเบิกใช้วงเงิน ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกห้า รับฟรี Gift Voucher หรือของกำนัลมูลค่าเทียบเท่า หนึ่งพัน บาท และได้รับส่วนลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก โดยลูกค้าต้องมีอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี ณ วันยื่นใบสมัคร มีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีอายุงานในสถานที่ทำงานปัจจุบันขั้นต่ำ หก เดือน และผ่านการทดลองงานแล้ว ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ที่ปลอดภาระหนี้ หรือภาระผูกพันใดๆ และรถยนต์มีอายุไม่เกิน สิบหก ปี คำนวณจากวันจดทะเบียนรถยนต์ ถึงวันที่สมัครสินเชื่อ โดยรถยนต์ต้องอยู่ในสภาพใช้งานได้ปกติ ไม่มีความชำรุดบกพร่อง ทั้งนี้ลูกค้าต้องไม่เคยมีประวัติค้างชำระค่างวดเกินกว่า สาม เดือนค่ะ และข้อ สาม การพิจารณาเครดิต หลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัท ลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดกำหนด และบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขตามที่เห็นสมควร โดยมิต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ